ที่ประพฤติธ,ธร,รมที่ปฏิบัติร,รมไม่ใช่อยู่โน,โน้นไม่ใช่อยู่นี้อยู่ที่กายกับใจไม่แต่อยู่ที่ตำราไม่แต่อยู่ที่ตัวหนังสืออยู่ที่กายที่ใจที่เราทุกตัวคนนั่งอยู่เดียวนี้ก็คือนั่งตัวธรรมะอยู่ก้าวไปก็เป็นธรรมะนั่งอยู่ก็เป็นธรรมะ นอนก็เป็นธรรมะก็คือมีกายกับใจประจำตัวอยู่แล้วไม่มากก่อนมันจะมากก็คือใจมันหลงอารมณ์มันก็สืบสาวสามอารมณ์ไปปรุงไปแต่งไปมากไปหลงพวกเราทั้งหลายนั่นก็ไปกันหนดของนอกกายนอกใจเรา เช่นว่าไปติดอยู่ในสภาวะอันหนึ่งหนึ่งเป็นแบบรูปหรือเสียงกิ่นรสเป็นต้นมันเป็นอาการออกจากตายมันเป็นอาการที่ออกจากใจไอความเป็นจริงแล้วการประพฤติไม่ยืดยาวเมื่อเราอยากแก่ประพฤติที่ มรรมะที่ตรงไปตรงมาแล้วให้เราทั้งหลายเอาใจพิจารณาตายเนี่ยเอากายเอาใจนี้มาจีรนากายมาฝึกใจนี้ให้มีความสงบให้เกิดปัญญาเช่นว่าเรามานั่งกรรมาฐานกันให้จิตสงบ ความว่าจิตสงบนั่นก็คือจิตไม่ค่อยวุ่นวายเจินธรามาวัดน้ำพระพง์วันนี้เป็นกายวิเวกเมื่อเรามานั่งอยู่ที่กายวิเวกนี้จิตใจเรามังก็แปลกขึ้นมาแล้วจิตใจก็พลอยสงบไปด้วยจิตวิเวกนี้มันก็พลอยจะตามไปเพราะเราวิเวกทางกายมาพอสมควรน,นั่นเสียงรถเสียงเรือเสียงจัด เสียงมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รบกวนเราก็มีความรู้สึกสบายเช่นว่าโยมที่มากรารบาน,น้ำตานวันนี้ยิ่ยงอยู่ในเมืองใหญ่ยิ่ยงอยู่ในที่เจริญมีทุกสิ่งทุกอย่างมเมื่อหากมาถึงวัดหนองประโพงแล้วก็จะมีความรู้สึกเปลี่ยนเืือกินเปลี่ยนออก เปลี่ยนความวุ่นวายออกเปลี่ยนความยุ่งยากออกก็เพราะกายมันออกมาสู่ป่าแล้วจิตมันก็คอยสงบไปด,ด้วยนั่นเองที่นี่เมื่อเรามาฝึกจิตของเรามีความสงบแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นที่ใจ ก็เอาใจนี่มาพิจารณากายใจที่มีปัญญานั่นแหละปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นแหละกับใจนั่นแหละเพราะว่าใจของเรานั้นมันได้ฝึกฝนแล้วมันสะอาดแล้วตัวสะอาดของจิตใจนั่นมันเกิดขึ้นในใจเดีกว,ว่าตัวปัญญาเมื่อตัวปัญญามันเกิดขึ้นในใจ ก็เดียวการฝึกใจเมื่อเราได้ฝึกใจให้สงบให้สะอาดปัญญามันก็เห็นชัดแม้จะมาทีนาเจสาโลมาณนะขาทันตาตะโจซึ่งเป็นของกมปลอมนี้ที่เราเรียกว่ามันสวยงาม เป็นแกนเป็นสารนี้ถ้าปัญญาทึบปัญญาไม่เกิดมันก็เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสารละเป็นความจริงไอ้ความเป็นจริงสิ่งทั้งหลายนี้สักแต่ว่ามันเป็นธรรมธาตุเท่านั้นสิ่งที่เป็นธรรมธาตุนั้นมันก็มีกฎมีกฎของธรรมธาตุ มันมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นมาเ,นเมื่อเกิดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วมันก็แปรไปธรรมธาตุอันนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแต่พวกมนุษย์ชาวมนุษย์เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไอ้ความเป็นจริงอันนี้มันเป็นของปลอม ไม่ใช่ความจริงไอ้ความจริงของมันก็คือธรรมชาติที่มันเกิดกันแล้วมันก็แปรไปเปลี่ยนไปตามสภาวะของมันผลที่สุดก็หายไปฉะนั้นร่างกายที่เราอยู่นี้ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งเท่านะถ้าเจ้าของบ้านนีจากมันแล้วบ้านหลังนี้มันก็เศร้าสูญสกุกกระรก ผลที่สุดมันก็พังไปมีแต่เครื่องอุปกรณ์อะไรๆเท่านั้นนตะ่บ้านไม่มีแล้วร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้เมื่อเราอบรมให้ปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนี้เราจะเห็นร่างกายนี้เหมือนกับว่าบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นตัวจิตของเรานี้ก็เสมอว่าเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่สกาวเท่านั้น เราก็เคยเห็นกันอยู่ไหมแล้วว่าเมืองนอกก็ดีเมืองไทยก็ดทุกๆเมืองทุกๆบ้านเห็นบ้านก็เจ้าของบ้านแยกจากกันไหมผลสุดแล้วบ้านมันก็แยกจากเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมันก็แยกจากบ้านไป ผล <hi> ที่สุดตัวเราที่เรียกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่มีสาระอะไรมากมายไอ้บ้านที่เราอยู่นั้นก็ไม่มีสาระอะไรมากมายที่สุดจบของมันแล้วมันก็ละลายไปทั้งหมดทั้นนั้นสิ่งที่เป็นดินก็เป็นดินไปสิ่งที่เป็นน้ําก็เป็นน้ําไปสิ่งที่เป็นไฟมันก็เป ال ็นไฟไปสิ่งที่เป็นลมมันก็เป็นลมไป นีฉะนั้นพระบรมศาสดาท่านจึงให้รับพิจารณาให้หาเกาะกำบังให้เห็นก้อนอัตตาอันนี้เป็นอนัตตาแต่เราชาวพุทธทั้งหลายผู้ไม่รู้ซึ่งสิงธรรมะก็เห็นอนัตตาอันนี้ว่าเป็นอัตตาว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขา แต่ความเป็นจริงนั้นไปหยิบเอาอนัตจามาอมเอาของที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีความมีบัตรแตกแยกออกไปแล้วผู้ที่เข้าใจผิดนี่ก็เป็นทุกข์ว่าอันนั้นเราหายแล้วอันนั้นเราตายแล้ว ฉันนี่เป็นต้นเพราะอน,นั้นเป็น,เป,นเป็นอนัตตาอนัตตาคือไม่ใช่ตัวเราที่เรียกว่าตัวเราหรือของเหล่านี้เป็นเพียงแต่ว่าสมมุติสมมุติว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเราเมื่อเราพูดทางปรมัดเมื่อเราอบรมจิต ให้ปัญญาเกิดขึ้นแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นเพียงสักดิ์บัตธรรมธาตุเ่านั้นไม่อยู่ใต้อำนาจของใครมันมีอำนาจเฉพาะตัวมันเองจะไปมันก็ไปมันเองจะมามันก็มามันเองธรรมธาตุอันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของถ้าใครไปตั้งใจว่า อันนี้เป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเป็นเจ้าของในของสิ่งที่ไม่มีเจ้าของนั่นมันก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ธรรมะอันนั้นจึงเรียกว่าอนัตตาอนัตตานั่นคือมันฝ่าฝืนมันฝ่าฝืนทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าฝืนจิตใจบุคคลผู้ที่มีอุปทานมั่นหมายว่าตัวเราและว่าของเราฉะนั้นธรรมธาตุอันนี้จึงเป็นไปตามธรรมธาตุไม่เป็นไปตามความยึดหมายยึดมั่นของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อหากว่าพระโยคาวจ,จรเจ้าทั้งหลายได้มาพยายาิจารณารมที่จิตทำปัญญาให้เกิดที่จิตแล้ว จะรเอาจิตนี่พิจรณาตายเมื่อพิจารณาตายเห็นว่าแยกออกว่าเป็นบินเป็นน้ําเป็นไฟเป็นลมเป็นส่วนๆแล้วสัตว์บุคคลก็ไม,ม่มีเพราะว่าไม่ใช่ก้อนอตตามันเป็นอนตตาเสียแล้วมเมื่อหากว่าสัตว์ตัวบุคคลไม่มีก็สัตว์ไม่ได้ตายคนไม่ได้ตาย มนุษย์ไม่ได้ตายไม่มีใครตายมีดินมีน้ำมีไฟมีลมพะชุมปุงแกงขึ็นแล้วมันก็ลายหายไปเท่านั้นเองอืมใครจะดีใจข้าพระเจ้าไม่รู้ใครจะเสียใจข้าพระเจ้าก็ไม่รู้อืมเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่อยู่ใต้อำนาจของใครเป็นกฎที่ตายตัว ทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคนอืมมีอันเดียวเท่านี้เรียกว่าธรรมะเอโกธรรมโมทรรอันเดียวสุขโคสุโกขาวเป็นธรรมขาวเป็นธรรมสะอาดเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจึงมีเกาะกำบัง ม,มีดินมีน้ำมีไฟมีลมมันแตกแยกขยายเป็นส่วนๆเท่านั้นเมื่อเรามาพิจารณาเช่นนี้ก้อนอัตจามันก็หมดไปอนตจามันก็ตั้งเป็นมามเมื่อเห็นก้อนอนัตจาแล้วเราก็เห็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตจาเป็นของไม่เจตัวต้น เทวทูตนี้จึงสูงส่งในทางพุทธศาสนานี้ให้มนุษย์พ้นจากความกวดแก่เจ็บตายคือเห็นสภาวะตามเป็นจริงเป็นสัตแต่ว่าดินสักแต่ว่าน้ำไฟลมมันแยกเป็นส่วนๆเท่านั้นหาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่มีฉะนั้นในทางพุทธศาสนาอันนี้ เมื่อเรามาปฏิบัติให้มันเร็วเข้าจะต้องมาพินากายกับใจเพราะกายกับใจนี้เป็นต้นเหตุถ้าใจมีโมหะคือความหลงมันก็เห็นผิดไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเห็นชอบถ้าจิตเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาความเห็นชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตั้งอยู่ตามสภาวะของมันเท่านั้นมันไม่เป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไรของในโลกอันนี้เป็นอยู่สภาะตามสภาวะอย่างนั้นไม่ให้โทษของใครไม่ให้คุณใครที่มันให้โทษเรานั้นก็เพราะเราเห็นผิดเท่าน,นั้นที่สา่งทั้งหลายเรานี่ให้คุณกับเราก็เพราะเราเห็นผิดเท่าน,นั้น เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองฉะนั้นเทวทูตในทางพุทธศาสนานี้จึงตามแนะนำาร่มสอนมนุษย์จัตทั้งหลายทั่วโลกอันนี้ให้พ้นจากวัตฏสงสารรังนั้นขอโยมซึ่งมานวัตการในวัดหลงประโปงวันนี้อยากจะประพฤต ปฏิบัติธรรมะให้กระทัดร,รัดสั้นเข้าง่ายๆขอโยมจงปฏิบัติดูกายกับใจเอาใจไปดูกายก่อนจะเอาใจไปดูกายนี้ได้ก็เพ,เพราะว่ามาฝึกใจอย่างมานั่งกรรมาฐานวันนี้ฝึกใจทำจิตใจให้สงบ<ม>เมื่อจิตสงบ พยายามทำไปเรื่อยไปเมื่อจิตสงบปัญญามันก็จะเกิดเมื่อปัญญาเกิดจิตมันก็จะเห็นตามเป็นจริงเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาเมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตของเจ้าของจิตนี้มันก็สมมติว่าจิต ไอ้ความเป็นจริงแบบจิตนี้มันคืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรสมมุติว่าจิตเท่านั้นกายนี้มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็สักว่าแต่กายเท่านั้นถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเจ้าของแล้วจงมาพินายุที่กายเอาใจนี้มาพินา,ายุกาย ก็เห็นเรื่องของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนที่กายเห็นไหมร่างกายเรานี่เห็นไหม,มนี่ขมมันดำแล้วมันก็งอกไปขาวไปขนเกิดแล้วมันก็ร่วงไปเรอืมเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ร่วงไปหายไปสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่ยางนั้นมไม่คงเชื่อมคงวา จะเอาจริงอเอาจังกับมันไม่ได้จิตนี่ก็มันกันบางทีก็อยากไปทางโน้นไปโน้นแล้วก็อยากมานี่มานี่ก็อยากไปโน้นบางทีก็อยากเลยมากเมื่ออยากเลยมากก็อยากเลยน้อยเมื่ออยากเลยน้อยก็อยากเลยร้อนอยากเลยเย็นทุกอย่างสานะครับเรื่องจิตอืมเรื่องจิตอันนี้มันเรื่องอนมิจจังคือมันไปของไม่เที่ยงไม่คงเส้นคงวา นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราท่านจริงๆว่าธรรมะอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจนี้อยู่ที่กายนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่นอืมเมื่อชสุขอยู่ที่อื่นมันสุขอยู่ที่ใจทุกทุกอยู่ที่ใจดังนั้นทำผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจิ้มจับเอาฐานสองอย่างนี้อืมคือใจกับกายนี้ เป็นฐานพิจารณาทุกชาติทุกภาษานังนเอนทุกศาสนาทุกระธิก็คือหาความจริงไอ้ความจริงมันอยู่ตรงนี้เองไม่จะอยู่ที่อื่นไอ้ความจริงนั้นไม่อยู่กับระธิรัธินั้นไม่ใช่สัจธรรมสัจธรรมไม่ใช่รัธิสัจธรรมก็คือความจริงตรงไปตรงมา เข็มร่างกายของเราเกิดมาแล้วแก่เกีบตายทุกทุกภพชาติเป็นอยู่อย่างนี้อืมเป็นต้นทีนี้เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยมาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจมาพิจารณาซึ่งกายนี้มันก็จะเห็นเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตะกิตเป็นของไม่แน่นอนเห็นกายที่มันขยาย ตัวมันไปไม่แน่นอนพูดง่ายๆเ่นเราทุกคนนั่งอยู่ในน,นี้ก่อนเกิดมาอืมเป็นเล็กเป็นเด็กที่เกิดมาต่อมันโตมาเคลื่อนไปเคลื่อนไปได้ด้วยไปอันนี้เขาก็เป็นไปนตามจภาวะของเขาไม่อยู่ใต้อำนาจของใครอัางนั้นเนี่ยอืมดังนั้นพุทธศาสตรนาเึงสอนในประชาชนทั้งหลาย สอนใจเจ้าของฝึกใจเจ้าของอืมให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้วมันจะเห็นจิตที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาจาแล้วก็จะเห็นตายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาจาเมื่อเห็นตายกับจิตไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนแล้วอุปทานจะไปยึดมั่นถือมั่นในกายกับใจนี่มันก็ไม่มีถ้าไปยึดมันก็เป็นทุกข มันก็เป็นพบมันก็เป็นชาติเมื่อเห็นแน่ชัดลงไปแล้วอุปทานความมั่นหมายว่าตัวตนนี้ก็หายไปจืดไปจางไปไอ,อความบุ่นบายตามนามรูปทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทำให้พระโยคาวจรเกิดทุกข์เพราเห็นว่ามันปินอย่างนั้นพรเห็นว่ามันปินอย่างนั้นอืม เช่นนี้เป็นต้นเรียกว่าเราบรรลุในธรรมะในกายในใจของเจ้าของเราก็เห็นกันง่ายๆว่าไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนมันก็เกิดทุนที่ใจเหานี้เมื่อกายเป็นทุกข์มาเมื่อกายเป็นดีทนามาใจก็เป็นดีทนาอืมไอ้ฉะนั้นความสุขความทุกข์อันเนี้ยมันไม่พ้นจากกายกับใจ ฉะนั้นธรรมะอยู่ี่ใจกับกายพระบรมศาสตราของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยสุดใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ให้นั่งสงบนั่งสมาานเพื่อฝึกใจของเราให้สะอาดเมื่อใจของเราสะอาดมันจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี้ว่ามันในเพียงเห็นกายนี้ว่ามันในเทียง จักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราก็ไปยึดมัน่นไม่ถือมัน่นแต่ว่าเราทรงมันไว้อย่างจะมีบ้านหลังหนึ่งก็ไม่ใช่บ้านของเราแต่เราทรงไว้เราไม่ไปทําลายมันร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราเราก็ทรงมันไว้ให้ข้าวปลาอาหารมันกินให้น้ํามันกิน ใหนนะ้น้ำมันดาบแต่อาบไปสักแต่ว่าอาบเท่านั้นไม่มีความยึดมัน่นถือมัน่นมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเรียกว่าทรงไว้ทรงไว้ไวตามสภาวะเมื่อถึงคราวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติมันเราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วยมีดินน้ำไฟลมมันแตกแยก,กกันไปเท่านั้น ถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้นพมากรือกายกับใจ่างนี้โดยโยมทั้งหลายก็จะเห็นประจักษ์ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการกายเป็นอย่างไรก็ต้องรู้จักเมื่อรู้จักแล้วมันไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอนเมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราเบื่อเกิดทิพิทาความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายมีว่ามันไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวานี่จิตใจต็เกิดนิพิทาเบื่อหน่ายเมื่อความเบื่อหน่ายในรูปนามหรือกายกับใจนี้นะเออมันก็หาทางออกหาทางออกออกทางส่วนทุกข์เรียบประหนึ่งว่าเหมือนนกมันอยู่ในกรงอื นกมันอยู่ในกรงนี่มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็ขาวะโควนลิ้นลนมันก็พยายามลิ้นลนจะออกจากกรงอันนั้นเบื่อครงเบื่อที่อยู่ถึงแม้ว่าจะให้อาหารให้มันกินอยู่ใจมันก็ยังไม่สบายนี่เพราะมันเบื่อกรงที่มันกับขังมันไว้จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใด เมื่อเห็นโทษของอนิจจังทุกขังอนัตตาในลูปในนามนี่แล้วมันก็พยายามพิจารณาให้ออกจากวัฏฏะสงสารนั้นๆไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดไดก้ก็ตายอีกแก่อีกเก็บอีกตกลอ,อีกฉะนั้นใจของท่านจึงเบื่อนายจากวัฏะสงสารเบื่อนายในการกระทำดีเบื่อนายในการกระทำชอบ เบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายในความเกลียดเบื่อหน่ายในความรักสวยงกกามเบื่อหน่ายในวัตถุสมบัติทั้งหลายเบื่อหน่ายในสภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัดไม่ยึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียดทรงไว้ตามสภาวะของมันนั้นไม่ไปไม่มา เรียกว่าจิดอัไนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลังเราคิตนี่ปล่อยวางกายใจเรียกว่าปล่อยวางนามรูปวันนี้เพราะเห็นนามรูปวันนี้มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้เพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากก็จะสงสารอันนี้พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามอันนี้อืม มีความสุขขึ้นมาก็สักว่กาแต่สุขมีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าแตรีเอว่าแต่ทุกข์เท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเร่น,น,นี้มันก็เป็นอันว่าเรื่องพุทธศาสนาที่สอนมาเอโกธรรมโมจบลงตรงนี้เอมิฉะนั้นขออคณะทูตทั้งหลายเนี่ยจงเอาไปพิจารณาจะถูก หรือผิดนั้นก็เอาไปพีนาก่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เอาไปกินาก่อนพระผู้ธองท่านว่าผู้มีปัญญาแล้วย่อมรับฟังผิดก็ย่อมรับฟังโทก็ยอ่ยยอมรับฟังเพื่อตร,รับปัญญาดังนั้นวันนี้เป็นวันที่สุดท้ายในของการที่เข้ามานััสการในวัดนบโวงวันนี้ทรวงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะจาก เมืองไทยไปจะแล้วฉะนั้นคำขวาที่ธรรมะเจตมาให้ไปนี้ก็จงเป็นปัจจัยให้คณะทูตทั้งสองนี้ไปพิจารณาให้เป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมะซึ่งสันติธรรมในบวรพุธธรรทธศาสนาตกลอดกาลนานตอนนี้จะให้พระสุนิโธ อธิบายให้ฟังพอสมควรอธิบายเรื่องทูตทั้งสองหนึ่งเรื่องทูตในโลกอันนี้เรื่องทูตของประเทศต่างประเทศนี้นสองรื่อหเรื่องทูตของพระพุทธเจ้าของเดียวกับเทวาทูตอันนั้นให้พ้นจากพระตสงสาร,รต่อไปนั้นพูดจึงการปฏิบัติให้มันกระทัดรัดง่ายต่อไปก็คือให้เอากายกับใจอันนี้เป็นฐานพิจารณา ก็จะเห็นธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสรรมุระเจ้ามไม่นานให้มีความเพียรให้มีศรัทธาให้มีความเพียรให้มีสมาธิแล้วก็ให้มีปัญญาคงบรรลุซึ่งธรรมะอันนี้ได้ตามความปรารถนา